ค่ำคืนฝนตกหนัก ถนนสายอุตสาหกรรมเงียบสงัด รถกระบะคันหนึ่งวิ่งฝ่าสายฝน ภายในคือก้องภพลูกเขยของลลิตา อดีตวิศวกรโรงงานที่เพิ่งเลิกงานดึก เขาไม่รู้เลยว่า คืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายของชีวิต เมื่อรถหยุดติดไฟแดง รถตู้สีดำปรากฏขึ้นทางด้านหลัง ประตูเลื่อนเปิดออก ชายชุดดำ3คนกระโดดลงมา อาวุธครบมือพร้อมยิง ก้องภพชักปืนสั้นที่พกไว้ประจำ ยิงสวนออกไปทันที กระจกแตกกระจาย เสียงปืนดังแข่งกับเสียงฝน เขาพยายามสู้สุดชีวิต หลบเข้าหลังรถหยิบแท่งเหล็กขึ้นมาฟาดใส่ หนึ่งในนักฆ่าถูกตีจนล้ม แต่ศัตรูที่เหลือก็บุกเร็วเกินไป กระสุนเจาะเข้าที่หน้าอกเขา ร่างก้องภพล้มลงจมกองเลือด สิ้นใจคาถนน เช้าวันถัดมา ข่าวการตายสะเทือนทั้งพื้นที่ ตำรวจเก็บหลักฐาน แต่ไม่พบเบาะแสชัดเจน มีเพียงสัญลักษณ์รูปอีกาดำถูกวาดด้วยเลือด อยู่บนฝากระโปรงรถ ลลิตาแม่ยายของก้องภพได้รับโทรศัพท์แจ้งข่าวร้าย เธอไม่ใช่หญิงชราธรรมดา ในอดีตเธอคือครูสอนศิลปะการต่อสู้ที่เข้มงวด เมื่อเห็นรูปสัญลักษณ์บนรถ เธอจำได้ทันทีว่า นี่คือตราของแก๊งนักฆ่าแบล็คโคร องค์กรลอบสังหารนานาชาติ ที่เคลื่อนไหวมานานในโลกใต้ดิน ลลิตากำมือแน่น สายตาเต็มไปด้วยความแข็งกร้าว เธอรู้ว่าตำรวจตามคดีนี้ไม่ทันแน่นอน การล่าของแม่ยายกำลังจะเริ่มขึ้น กลางคืนที่บ้านพักเงียบสงัด ลลิตานั่งอยู่ในห้องเก็บของเก่า เธอเปิดกล่องเหล็กที่ปิดผนึกมานานหลายปี ภายในคือถุงมือหนัง เชือกต่อสู้ อาวุธมีดสั้นคมกริบ และแฟ้มเอกสารที่เต็มไปด้วยชื่อรหัสลับ นี่คืออดีตที่เธอเก็บซ่อน อดีตของครูศิลปะการต่อสู้ที่เคยร่วมงานกับหน่วยพิเศษ เธอหยิบแฟ้มออกมา พลิกหน้ากระดาษอย่างรวดเร็ว เจอข้อมูลเกี่ยวกับแก๊งนักฆ่าแบล็คโคร องค์กรลับที่รับงานสกปรกทั่วโลก เคลื่อนไหวเป็นเครือข่าย ไม่มีใครเอาผิดได้ สัญลักษณ์อีกาดำที่ปรากฏบนรถก้องภพ คือสัญญาณว่าพวกมันลงมือจริง ลลิตายืนขึ้น สวมถุงมือหนัง ถ้าพวกมันอยากเล่นเกมล่า ฉันจะเล่นด้วย วันรุ่งขึ้น เธอออกไปที่ย่านมืดของกรุงเทพ เต็มไปด้วยบ่อนเถื่อน ตลาดมืด และคนรับงานผิดกฎหมาย ลลิตาเดินเข้าไป แต่ละก้าวดึงดูดสายตา ใครบางคนจำหน้าเธอได้ อดีตครูฝึกที่ครั้งหนึ่งเคยล้มมือสังหารมาแล้ว ทันทีที่เธอถามเรื่องแบล็คโคร เสียงในบ่อนก็เงียบลง ก่อนที่ชายร่างใหญ่สามคนจะเดินเข้ามาขวางทาง แม่ยาย กลับไปเลี้ยงหลานเถอะ ที่นี่ไม่ใช่ที่ของคุณ เธอยิ้มมุมปาก แล้วพุ่งเข้าปะทะทันที หมัดแรกซัดเข้าที่กราม เสียงดังสนั่น ร่างยักษ์ล้มทั้งยืน อีกสองคนพยายามชักมีด แต่ถูกลลิตาจับแขนบิด ทุ่มลงกับโต๊ะจนหักเป็นเสียง บ่อนทั้งบ่อนปั่นป่วน เสียงตะโกน เสียงโต๊ะเก้าอี้ล้มกระแทก แต่ไม่มีใครกล้าเข้ามายุ่ง ลลิตากดเข่าใส่ลูกสมุนคนสุดท้าย แล้วกระซิบถามว่า แบล็คโครอยู่ที่ไหน ชายคนนั้นหน้าซีด พูดด้วยเสียงสั่นว่า พวกมันใช้โกดังเก่าที่ท่าเรือฝั่งตะวันออก เป็นฐานพักนักฆ่าชั่วคราว เธอลุกขึ้น เดินออกจากบ่อนท่ามกลางสายตาหวาดกลัว ค่ำคืนนั้น ลลิตาเดินลัดเลาะไปยังท่าเรือฝั่งตะวันออก ฝนพรำบางๆ แสงไฟสลัวสะท้อนผิวน้ำ โกดังร้างตั้งตระหง่าน เสียงเครื่องยนต์เบาๆ ดังอยู่ด้านใน เธอสวมฮู้ดสีดำ ย่องเงียบเข้าไปทางด้านข้าง ใช้ตะขอสลิงเกี่ยวขึ้นชั้นสองของโกดัง จากด้านบน เธอเห็นนักฆ่าหลายคนกำลังประชุมกัน บนโต๊ะมีไฟล์ภาพถ่าย หนึ่งในนั้นคือรูปของเธอเอง เป้าหมายใหม่ แม่ยายของไอ้ก้องภพ หัวหน้าสั่งให้เก็บภายใน3 วัน เสียงหัวหน้ากลุ่มดังลอดออกมา นักฆ่าที่เหลือหัวเราะเบาๆ เหมือนกำลังรอเวลาล่าเหยื่อ ทันใดนั้น เท้าเธอเหยียบเศษเหล็กบนพื้นดังกรอบ เสียงสะท้อนในโกดังทำให้ทุกคนเงียบกริบ สายตาหันมาทางด้านบนพร้อมกัน มีใครอยู่ข้างบน กระสุนถูกยิงขึ้นมา ไฟลุกวาบ ลลิตากลิ้งตัวหลบหลังแท่นเหล็ก ก่อนจะหยิบเชือกต่อสู้โยนลงไป เกี่ยวคอศัตรูคนหนึ่ง แล้วดึงร่างกระแทกพื้นดังสนั่น เสียงปืนดังระงม เธอพุ่งลงมาจากชั้นสอง ต่อสู้ประชิดตัวแบบไม่ลังเล หมัดซ้ายอัดเข้าท้อง ศอกขวาฟาดคาง เข่ากระแทกซี่โครงจนหัก1 ต่อ 1 ลลิตาโค่นนักฆ่าอย่างรวดเร็ว สุดท้าย เหลือเพียงหัวหน้ากลุ่มที่ถือมีดยาว เขาพุ่งเข้าใส่ ทั้งสองแลกกันอย่างดุเดือดกลางโกดัง มีดเฉียดแก้มเธอเพียงเสี้ยวนิ้ว แต่ลลิตาจับข้อมือบิดกลับ ฟาดศีรษะเขากับเสาเหล็กจนสลบคาที่ เธอค้นตัว เจอโทรศัพท์ดาวเทียมที่ยังเปิดอยู่ บนหน้าจอปรากฏข้อความเข้ารหัส พร้อมพิกัดที่มุ่งหน้าไปย่านใจกลางกรุงเทพ ลลิตาหยิบโทรศัพท์เก็บใส่เสื้อ สายตาแข็งกร้าว คืนนี้เธอไม่เพียงแค่รอดตาย แต่ยังได้เบาะแสสำคัญ พิกัดจากโทรศัพท์ดาวเทียม พาลลิตามายังตึกเก่ากลางกรุงเทพ ตึกสูง 20 ชั้น เต็มไปด้วยห้องร้างและอุปกรณ์ก่อสร้าง เธอสวมถุงมือหนัง ตรวจเช็คมีดสั้นในเอว พร้อมสำหรับการเผชิญหน้า ลลิตาแอบย่องขึ้นบันได จนถึงชั้นบนสุด เสียงพูดคุยภาษาอังกฤษและรัสเซียดังลอดออกมา บนดาดฟ้า นักฆ่ากลุ่มหนึ่งกำลังเจรจากับคนกลาง โต๊ะไม้กางอยู่ตรงกลาง บนโต๊ะมีแฟ้มเอกสาร และภาพถ่ายเป้าหมายหลายใบ หนึ่งในนั้นคือรูปของเธอ งานนี้หัวหน้าใหญ่จ่ายหนัก เก็บผู้หญิงคนนี้ให้เร็วที่สุด ลลิตาไม่รอให้จบประโยค เธอเปิดฉากบุกทันที เธอเตะประตูเหล็กพัง เสียงดังสนั่น นักฆ่าทุกคนหันขวับ ปืนกระหน่ำยิงมาเป็นชุด เธอกลิ้งตัวเข้าหาที่กำบัง โยนมีดสั้นออกไปตรงเป้า ปักเข้าที่ไหล่ศัตรูรายแรก เสียงร้องโหยหวนดังลั่นดาดฟ้า การต่อสู้เปิดฉากอย่างดุเดือด เธอวิ่งสวนเข้าไประยะประชิด ใช้หมัด ศอก เข่า ซัดศัตรูทีละคนจนร่างกระเด็นชนผนัง หนึ่งคนชักปืนซ่อนหลังเสื้อ แต่ลลิตาคว้าท่อเหล็กขึ้นมา ฟาดใส่มือจนปืนหลุด ตามด้วยเตะก้านคอจนสลบ คนกลางพยายามวิ่งหนี เธอตามติดไม่ปล่อย ทั้งสองพุ่งเข้าปะทะบนขอบดาดฟ้า สูงจากพื้นเกือบ100 เมตร คนกลางใช้มีดแทงใส่ แต่เธอเบี่ยงหลบ จับแขนบิดกลับ แล้วเหวี่ยงร่างเขาลงไปกระแทกกับแท้งน้ำโลหะ เสียงครืนดังก้องทั้งดาดฟ้า เมื่อฝุ่นควันจาง ลลิตาก้าวเข้าไปหยิบแฟ้มบนโต๊ะ ข้างในเต็มไปด้วยชื่อและเป้าหมาย พร้อมสัญลักษณ์อีกาดำประทับตรา ทันใดนั้น เสียงไซเรนตำรวจดังแว่วมา ไฟสีน้ำเงินแดงสะท้อนขึ้นมาจากด้านล่าง มีใครบางคนแจ้งเบาะแสให้ตำรวจรู้ แต่เธอไม่ยอมถูกจับ ลลิตาวิ่งไปที่ขอบตึก ใช้เชือกต่อสู้เกี่ยวเสา โรยตัวลงสู่ด้านล่างอย่างรวดเร็ว เมื่อเท้าสัมผัสพื้น เธอหันกลับไปมองดาดฟ้า แล้วพูดกับตัวเองเบาๆ นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้น หลังจากรอดจากดาดฟ้า ลลิตาเปิดแฟ้มเอกสารที่ได้มา ภายในมีข้อมูลเป้าหมายหลายคน และรายชื่อนักฆ่าต่างชาติที่ถูกส่งเข้ามาในไทย ญี่ปุ่น ผู้เชี่ยวชาญดาบคาตานะ รัสเซีย มือปืนไรเฟิลฝีมือสไนเปอร์ บราซิล นักสู้แคปเวอร่าเคลื่อนไหวเร็วราวสัตว์ป่า ทั้งสามถูกส่งมาเพื่อฆ่าเธอ คืนถัดมา เธอแฝงตัวในโกดังเก่าชานเมือง วางกับดักรอบพื้นที่ รอเวลาที่ศัตรูจะมาถึง เสียงมอเตอร์ไซค์สามคันดังใกล้เข้ามา ไฟหน้าส่องลอดประตูเหล็ก นักฆ่าทั้งสามก้าวเข้ามาพร้อมกัน ญี่ปุ่นชักดาบคาตานะ รัสเซียขึ้นลำปืนสไนเปอร์ บราซิลยืดเส้นยืดสาย เสียงกระดูกดังกรอบแกรบ เรามาเพื่อเก็บแก แม่ยาย ลลิตาไม่ตอบ เธอโยนก้อนหินไปกระทบปี๊บโลหะ เสียงดังกังวาน รัสเซียหันปืนไปทันที แต่กลับเหยียบเข้ากับดักที่เธอเตรียมไว้ ปืนหล่นจากมือ เธอพุ่งออกมาอย่างรวดเร็ว หมัดฟาดเข้าที่ใบหน้าจนเลือดสาด ญี่ปุ่นตะโกนลั่น ฟันคาตานะใส่ ประกายเหล็กส่องแสงในความมืด ลลิตาหยิบท่อเหล็กขึ้นมาปัดดาบ เสียงโลหะกระทบกันดังก้อง ทั้งสองปะทะกันอย่างดุเดือด ท่อเหล็กแตกเป็นเสียง แต่เธอใช้จังหวะว่างเตะเข้าที่ท้อง ดาบหลุดจากมือญี่ปุ่น เธอคว้าดาบกลับมา หมุนกลับใส่ แทงทะลุพื้นข้างตัวเขา นักฆ่าญี่ปุ่นชะงัก ก่อนล้มสลบ บราซิลพุ่งเข้ามาทันที ใช้การเตะหมุนแบบแคปเวอรา แรงและเร็วเกินตาเห็น ลลิตาหลบแทบไม่ทัน แต่เธอใช้เก้าอี้เหล็กกันไว้ แล้วสวนด้วยศอกเข้าที่หน้าอก เสียงหายใจขาดห้วง เธอจับหัวบราซิลฟาดเข้ากับผนัง ร่างนั้นทรุดลงอย่างสิ้นท่า เมื่อควันฝุ่นสงบ โกดังเต็มไปด้วยร่างนักฆ่าที่พ่ายแพ้ ลลิตาหยิบปืนสไนเปอร์ของรัสเซียขึ้นมา ตรวจสอบกระสุน แล้วพูดกับตัวเองเสียงเย็น พวกแกไม่ใช่คู่ต่อสู้จริงๆ ส่งใครมาอีก ฉันก็จะล้มให้หมด เธอเก็บปืนติดตัว พร้อมเอกสารจากกระเป๋านักฆ่าญี่ปุ่น ซึ่งระบุว่ายังมีเป้าหมายใหม่รออยู่ที่เครือข่ายใหญ่ของแบล็คโคร หลังจากล้มสามนักฆ่าต่างชาติ ลลิตานั่งเปิดเอกสารที่ยึดมาได้ ตัวอักษรเข้ารหัสเต็มไปหมด แต่เธอเคยผ่านการฝึกจากหน่วยพิเศษ แค่ไม่กี่นาที เธอก็ถอดรหัสสำเร็จ ข้อความชี้ชัด เครือข่ายแบล็คโครในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ใช้ไทยเป็นจุดพักและทางผ่าน เพื่อค้าของเถื่อนอาวุธและมนุษย์ ก้องภพลูกเขย ไม่ใช่เหยื่อธรรมดา เขาเคยเห็นการลำเลียงอาวุธเถื่อนโดยบังเอิญ และพยายามแจ้งเบาะแสให้ตำรวจ นั่นคือเหตุผลที่ถูกสังหาร ลลิตากำหมัดแน่น ดวงตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เธอไม่ปล่อยให้พวกนี้รอด เธอใช้ข้อมูลในแฟ้ม ตามรอยไปยังโกดังลับย่านชานกรุง ที่นั่นคือศูนย์กระจายสินค้าเถื่อน มีกล้องวงจรปิด และคนคุ้มกันพร้อมอาวุธครบมือ ลลิตาสวมชุดรัดกุมสีดำ โรยตัวลงมาจากหลังคาโกดัง ใช้มีดตัดสายไฟ ไฟทั้งโกดังดับวูบในทันที เสียงโวยวายดังระงม การ์ดหลายสิบคนวิ่งออกมาพร้อมไฟฉายและปืน เธอซ่อนตัวอยู่บนเครนเหล็ก เล็งปืนสไนเปอร์ที่ได้จากนักฆ่ารัสเซีย ยิงสกัดเป้าแรก เสียงดังปัง การ์ดล้มคาที่ คนที่เหลือตื่นตระหนก ลลิตาใช้เชือกโหนตัวลง เตะปืนหลุดจากมือศัตรู แล้วกระหน่ำหมัดศอกเข่า จนร่างล้มระเนระนาด กลางโกดัง เธอพบลังไม้ขนาดใหญ่ เปิดออก เต็มไปด้วยอาวุธสงคราม ปืนกลหนักระเบิดมือและกระสุนจำนวนมหาศาล หลักฐานชิ้นนี้ คือสิ่งที่ก้องภพเห็นก่อนตาย ทันใดนั้น เสียงเครื่องยนต์ดังก้อง รถบรรทุกขนอาวุธพุ่งเข้ามาในโกดัง นักฆ่าชุดใหม่ก้าวลงจากรถ พร้อมปืนกลมือเต็มกำลัง แกเจอของจริงแล้ว แม่ยาย ลลิตาไม่ถอย เธอคว้าปืนกลหนักจากลัง ขึ้นลำกระสุน แล้วยิงสวนกลับทันที เสียงกระสุนถล่มก้อง ไฟแลบไปทั่วโกดัง ร่างนักฆ่าล้มระเนระนาด เมื่อควันปืนจางลง โกดังเต็มไปด้วยศพ ลลิตาเดินเข้าไปตรวจสอบรถบรรทุก พบเอกสารอีกชุดหนึ่งในกล่องเหล็ก เอกสารนั้นบ่งบอกพิกัดท่าเรือใหญ่ที่ใช้เป็นศูนย์บัญชาการ ลลิตาหยิบไฟแช็กขึ้นมา โยนใส่ลังอาวุธ เปลวไฟลุกท่วมโกดัง เธอเดินออกมาท่ามกลางเปลวเพลิง พร้อมจะบุกทลายรังใหญ่ของแก๊งแบล็คโคร ลลิตามุ่งหน้าสู่ท่าเรือใหญ่ จุดที่ระบุในเอกสารของแก๊งแบล็คโคร ค่ำคืนนี้ ท้องฟ้าครึ้มเมฆดำบดบังแสงจันทร์ ท่าเรือมืดสนิทมีเพียงไฟสลัวๆจากเสาส่องสว่าง เธอซ่อนตัวบนตู้คอนเทนเนอร์สูง มองลงมาเห็นรถบรรทุกหลายคันกำลังลำเลียงลังเหล็กจำนวนมหาศาล ทุกลังถูกปิดผนึกอย่างแน่นหนา ลลิตาใช้กล้องส่องทางไกล พบชายคนหนึ่งสวมสูทดำ ยืนสั่งการด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว นั่นคือวิกเตอร์ หัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการของแบล็คโครในเอเชีย เธอขยับเข้าใกล้ แต่ทันใดนั้น เสียงคลิก ดังจากใต้เท้า เธอเหยียบกับดักระเบิดแรงดัน ไฟสปอตไลท์สว่างจ้า ส่องตรงมายังเธอบนตู้คอนเทนเนอร์ เสียงตะโกนดังสนั่น จับตัวมันไว้ แม่ยายตัวแสบอยู่นี่แล้ว นักฆ่าหลายสิบกรูกันเข้ามา พร้อมปืนกลหนักและจรวดพกพา ลลิตากระโดดลงจากคอนเทนเนอร์ หมุนตัวกลางอากาศ คว้าปืนสั้นคู่จากเอว ยิงสกัดศัตรูสองคนล้มคาที่ เธอพุ่งหลบหลังตู้เหล็ก เสียงกระสุนถล่มใส่ราวฝนกระหน่ำ ประกายไฟกระเด็นทุกทิศทาง ลลิตาคว้าระเบิดแฟลชโยนออกไปด้านหน้า แสงขาววาบทำให้ศัตรูตาพร่า เธอโฉบออกไปใช้มีดปลิดชีพสองคนอย่างรวดเร็ว การต่อสู้ดุเดือดลุกลามไปทั่วท่าเรือ เสียงปืนแข่งกับเสียงคลื่น ตู้คอนเทนเนอร์กลายเป็นเกราะกำบัง แต่ก็เป็นเขาวงกตที่ศัตรูใช้ดักเธอ วิกเตอร์ยืนมองจากระยะไกล ยิ้มเย็นๆ เก่งสมคำร่ำลือ แต่คืนนี้คือสุสานของแก เขากดรีโมท ตู้คอนเทนเนอร์บางส่วนเปิดออก เผยให้เห็นกองกำลังติดเกราะเต็มรูปแบบ พร้อมปืนกลหนักตั้งฐานยิง ลลิตารู้ทันทีว่าถูกล่อ เธอกัดฟันแน่น คว้าปืนกลจากศัตรูที่ล้ม ยิงสวนเป็นห่ากระสุน ล้มทหารเกราะหลายคน เธอวิ่งไต่บันไดขึ้นไปบนเครนขนสินค้า ใช้ความสูงเป็นข้อได้เปรียบ หยิบปืนสไนเปอร์ออกมา เล็งยิงทำลายถังเชื้อเพลิงที่วางอยู่ริมท่า เสียงตูม ดังสนั่น เปลวไฟลุกท่วม ความโกลาหลกระจายไปทั่วพื้นที่ ศัตรูวิ่งหนีไฟแตกกระเจิง ลลิตาใช้จังหวะนั้นกระโดดลงจากเครน เข้าสู้ประชิดตัวกับกองกำลังที่เหลือ หมัดศอกเข่าเตะ เธอใช้ทักษะการต่อสู้ทุกอย่าง ล้มพวกมันทีละคนจนพื้นที่รอบๆเต็มไปด้วยร่าง เมื่อไฟสงบ เหลือเพียงเสียงลมทะเลพัด แต่ร่างของวิกเตอร์กลับหายไป เขาทิ้งเพียงเสียงวิทยุเอาไว้ เก่งดีแม่ยาย แต่เกมนี้เพิ่งเริ่มต้น ลลิตากำวิทยุแน่น เธอรู้แล้วว่าแบล็คโครไม่ได้มีแค่ท่าเรือ แต่ยังมีเครือข่ายซ่อนอยู่ทั่วประเทศ เช้าวันถัดมา ลลิตาตามเบาะแสจากวิทยุสื่อสาร พิกัดพาเธอมายัง ตึกกระจกใจกลางกรุงเทพ ตึกสูงโอ่อ่าปิดบังธุรกิจมืดไว้ภายใน ด้านหน้า มีบอดี้การ์ดสวมสูทดำเฝ้าแน่นหนา ทุกคนติดหูฟังและพกอาวุธครบมือ ลลิตาไม่ลังเล เธอสวมเสื้อเกราะเบา ซ่อนปืนกลสั้นไว้ใต้โค้ทพร้อมอาวุธลับติดตัวเต็มพิกัด เธอเดินฝ่าประตูเข้าไป เสียงไซเรนเตือนดังขึ้นทันที ประตูเหล็กปิดตาย บอดี้การ์ดนับสิบพุ่งเข้าล้อมรอบ กระสุนเริ่มแลกกันกลางล็อบบี้หรู กระจกแตกกระจาย โคมไฟคริสตัลร่วงกระหน่ำ เสียงระเบิดแฟลชสว่างวาบ ลลิตาพลิกตัวหลบ ยิงสวนอย่างแม่นยำ ร่างศัตรูล้มลงทีละคน เธอใช้เสาและบันไดเป็นกำบัง สู้แบบไม่หยุดมือ เมื่อความเงียบเข้าครอบงำ ลิฟต์ทองคำตรงกลางตึกเปิดออกช้าๆ ชายวัยกลางคน สูทหรูสีเทาผมขาวแซมดำ ใบหน้าคมกริบเต็มไปด้วยอำนาจ ก้าวออกมาอย่างมั่นใจ ยินดีต้อนรับ แม่ยายตัวแสบ เขาคืออีวานครอส หัวหน้าใหญ่ของแก๊งแบล็คโครผู้ควบคุมเครือข่ายอาชญากรรมหลายประเทศ อีวานปรบมือเบาๆ บอดี้การ์ดติดเกราะหนักโผล่มาจากทุกชั้น หันปืนอัตโนมัติเล็งใส่เธอพร้อมกัน ลลิตาไม่พูดมาก เธอโยนระเบิดควันลงพื้น หมุนตัวหลบ ใช้อาวุธมีดสั้นเข้าประชิด จัดการศัตรูอย่างรวดเร็ว เสียงปืนดังระงมทั้งตึก ควันหนาทึบปกคลุมทั่วล็อบบี้ ร่างนักฆ่าล้มระเนระนาด อีวานยืนมองด้วยสายตานิ่ง ก่อนจะคว้าปืนลูกซองอัตโนมัติจากลูกน้อง ก้าวเข้ามาร่วมสู้ด้วยตัวเอง เขายิงกระสุนถล่มทำให้เสาและผนังระเบิดเป็นเศษหิน แรงปะทะมหาศาลจนลลิตาต้องกลิ้งหลบแทบไม่ทัน เธอใช้เชือกเกี่ยวโคมไฟที่เหลือ เหวี่ยงตัวขึ้นไปยังชั้นสอง เล็งปืนยิงสวนลงมา กระสุนเฉียดแขนของอีวาน แต่เขายังยืนนิ่งราวกับไม่สะทกสะท้าน เก่งสมคำล่ำลือ อีวานเอ่ยพร้อมยิ้มเย็น ลลิตาไม่ตอบ เธอสบตาเขาด้วยแววแน่วแน่ รู้ทันทีว่าการต่อสู้ครั้งนี้ ไม่ใช่แค่ล้มลูกน้อง แต่ต้องเผชิญหน้ากับอสูรในคราบมนุษย์ตัวจริง และศึกครั้งต่อไป จะเป็นการปะทะกันแบบตัวต่อตัว แม่ยายผู้ล่ากับหัวหน้าใหญ่ผู้โหดเหี้ยม ล็อบบี้ตึกกระจกเงียบสนิท ควันจากการยิงและระเบิดยังคงลอยคลุ้ง เสียงร้าวของกระจกและโคมไฟยังดังเป็นระยะ ลลิตายืนหยัด มีดสั้นในมือซ้าย ปืนกลสั้นในมือขวา สายตาเย็นกร้าวเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น อีวานครอส หัวหน้าใหญ่ของแบล็คโคร ก้าวเข้ามาอย่างสง่างาม ปืนลูกซองติดตัว แต่สายตากลับมุ่งตรงมาที่เธอ ถึงเวลาของเราสองคนแล้ว เขาพูดเสียงเย็น เหมือนลมหนาวพัดผ่าน เริ่มแรก เขาโจมตีด้วยปืนลูกซอง ลลิตากลิ้งหลบ เสียงปัง ก้องสนั่น เศษกระจกและฝุ่นลอยขึ้นปกคลุม เธอวิ่งเข้าใกล้ อีวานพยายามฟันเธอด้วยมีดสั้น ทั้งสองแลกหมัดศอกประชิด ลลิตาใช้ความเร็ว หมุนตัวหลบ เตะเข้าที่หัวเข่าอีวาน เขาถอยไปหนึ่งก้าว แต่ยังตั้งตัวทัน อีวานฉวยโอกาส ชักมีดปลายคม ฟาดใส่ ลลิตาใช้ท่อเหล็กขัดดาบ แรงกระแทกทำให้เธอถอยหลัง แต่เธอรีบพลิกตัวกลับทัน การต่อสู้รุนแรงขึ้น ทั้งสองกระโดดขึ้นโต๊ะ ทุบตีใส่กัน เสียงไม้แตกและกระจกแตกกระจาย ลลิตาใช้หมัดตัดลม ศอกฟาดเข้าคาง เขาหงายหลังชนเสา อีวานฟื้นตัวทัน คว้าสายเคเบิลจากเพดาน ฟาดเข้าตัวลลิตา เธอแทบเสียหลัก แต่ใช้เชือกต่อสู้ที่เตรียมไว้เกี่ยวขาเขา ดึงลงพื้นทันที ทั้งสองลุกขึ้นพร้อมกัน สายตาประสาน เหมือนรู้จังหวะกันทุกการเคลื่อนไหว อีวานฟาดหมัดใส่หน้า ลลิตาเบี่ยงตัว ซัดหมัดสวนเข้ากลางอก สุดท้าย ลลิตาใช้โอกาส ฟาดศอกใส่ท้องเขา อีวานเซถอย ก่อนจะวิ่งหลบหนีออกไปได้ ล็อบบี้เงียบสงบ ลมพัดผ่าน เสียงกระจกแตกและฝุ่นควันยังคงลอย ลลิตาหยิบเอกสารและแฟ้มทั้งหมดขึ้นมาดู กลางดึกที่ท่าเรือร้าง ฝนพรำตกลงมาบางๆ ลมพัดแรงพัดใบไม้และเศษขยะปลิวว่อน ลลิตาเดินท่ามั่น ร่างเต็มไปด้วยรอยเลือดและรอยฟกช้ำ แต่สายตาแข็งกร้าวเหมือนเหล็กกล้า เธอทราบแล้วว่าอีวานครอส หัวหน้าใหญ่ของแบล็คโครกำลังซ่อนตัวในโกดังร้างฝั่งตะวันออก พร้อมลูกน้องเกราะหนักอีก10 คน เธอใช้ความเร็วและความเฉียบคม ลอบเข้าไปเงียบๆ ขว้างระเบิดควันเพื่อบดบังการมองเห็น แล้วพุ่งเข้าสู่พื้นที่ศัตรู การต่อสู้เปิดฉากทันที ปืนกลถล่มเสียงดังสนั่น ลลิตาใช้ท่อเหล็กและหมัดศอก จัดการลูกน้องทีละคน ร่างศัตรูล้มลงกับพื้นเสียงดังครืน อีวานปรากฏตัว สวมเกราะเต็มตัว ถือมีดสั้นและปืนพกอัตโนมัติ สายตาเย็นชา สุดท้ายก็ต้องเจอกัน แม่ยาย เขาพูดพร้อมยิ้มเย็น พวกเขาปะทะกันตัวต่อตัว หมัดศอกกระแทกกระจกและเสาเหล็ก มีดเฉียดใบหน้าพร้อมประกายแสง แรงปะทะทำให้ฝุ่นและเศษกระจกกระจายไปทั่ว ลลิตาใช้จังหวะชิงความได้เปรียบ ฟาดศอกเข้าที่ท้อง กระชากร่างอีวานเข้าประชิด แทงมีดสั้นเข้าที่ขา เขาหล่นลงคุกเข่าทันที อีวานพยายามชักปืนพก แต่ลลิตาคว้าสายเคเบิลที่แขวนเพดาน เกี่ยวมือเขาไว้แน่น หมุนร่างไปกระแทกเสาเหล็ก เสียงครืนก้องเต็มโกดัง ลูกน้องที่เหลือพยายามบุกเข้ามา แต่ลลิตาใช้ปืนสไนเปอร์และมีดสั้น จัดการอย่างรวดเร็ว เสียงปืนกระหน่ำ เสียงร่างล้มดังสนั่น สุดท้าย ลลิตาหยุดตรงหน้าหัวหน้าใหญ่ อีวานยังมีสติ แต่ร่างกายหมดแรง สายตาเย็นชาลง ตำรวจและหน่วยพิเศษเข้ามา จับตัวอีวานและลูกน้องทั้งหมด ยืนยันว่าเขาถูกส่งเข้าคุก แก๊งแบล็คโครแตกสลายสิ้นเชิง ลลิตายืนมอง ฝนหยุดตก สายลมพัดแรง ฟ้าสว่างจากแสงรุ่งอรุณ เธอถอนหายใจ รู้ว่าครั้งนี้สงครามจบลงแล้ว แม่ยายผู้ไม่แพ้ รอดปลอดภัย พร้อมพิสูจน์ว่า ผู้หญิงธรรมดา ก็สามารถเป็นผู้ล่าที่สุดยอด เธอหันหลังเดินออกจากท่าเรือ ทิ้งความโกลาหลไว้เบื้องหลัง เสียงคลื่นและลมทะเล เหมือนประกาศชัยชนะของแม่ยาย